สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่องของเราทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินนะครับพอเฮงสิพาพี่น้องนะครับมาตามตัวเลขแนวทางของคุณยายทองใบนะครับคุณยายทองใบงวดก่อนเพิ่นก็ให้สามสี่เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเจ็ดนะครับปรากฏว่า มาออกชุดกลางนะครับ อ่ามาออกเออเจ็ดศูนย์เก้านะครับเจ็ดศูนย์เก้ากันเขาตัดกับของสีเขาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเนาะอ่าการพูดตัดก็โชคดีอยู่งวดนี้คุณยายเพิ่นฝันดีแล้วไปเนาะ อ่า สิพาลูกหลานโชคดีเพราะว่าเพิ่นได้ตัวดีไปเนาะเกี่ยวกับความฝันของเพิ่นนะครับคุณยายเพิ่นฝันก็สิอยู่ประมาณนี้เฮาตีเอานะครับเด้อความฝันของคุณยายครับ อืม เดี๋ยวสิพามาถามความฝันของคุณยายนะครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บัดนี้นี่ก็หลายมื้อแล้ว
เออหลายมือ
แต่มาเยี่ยมคุณยายนะครับมาเยี่ยมคุณยายคุณยายก็บอกว่าท่านได้ฝันอ่าก็บ่ฝันก็บ่เป็นหยังให้คุณยายเพิ่น
ฝันแล้วบาดนี้
พักผ่อนจักหน่อย งวดนี้ก็ฝันแล้วบ่
ฝันแล้ว
โอ้ฝันแล้วฝันเป็นตะได้โชคไล่ลาภ
เออก็สิได้เยอะคือ
ยังไงบ่นอ นะ
สิได้เยอะดอก สาธุขอให้เป็นความจริงเด้อเทพบุตรเทวดาอินพรหมสาธุ
งวดนี้ งวดนี้ให้ทุนลูกหลานคืนเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ผู้ติดตามผู้เบิ่งอยู่เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดได้กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณยายได้เด้อนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นำเพราะว่าคุณยายเพิ่นได้ความฝันเพิ่นก็สิบอก
เออ อืม
ลูกบอกหลานบอกทางช่องของเขาให้นำมาเผยแพร่ให้เป็นแนวทางความฝันบางเทื่อก็เป็นความจริงบางเทื่อก็เป็นโชคลาภบางเทื่อก็บ่เป็นแต่ว่างวดงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าอยู่เด้
อืม เป็นจั่ง เขาอยู่มันทาง
เจ็ดศูนย์เก้ามันมีตัวกันเนาะ
นั่นบ่เป็นเออ เฮ็ดบ่
มีศูนย์มากัน
เฮ็ดบ่เขาบ่ถือสูตรก็ยังว่ามันเป็นจังไดล่ะ
<laughs> เข้าอยู่อ้าว
ว่าเออให้แม่เว้าเรื่องฝันบ่บาดนี้
เอาอันบัดที่นี่ก็สิถามเอางวดใหม่คืองวดวันที่หนึ่ง
เออ
มีนาคมนี่เนาะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมใกล้สิฮอดนี่คุณยายฝันว่าจังใดเนาะสองสามมื้อมานี่ครับ
อืม แม่ฝันแล้วฝันว่าแม่ได้ถ้วย
ถ้วย
จักมาได้มาจังไหนแต่ว่าใส่ถุงสิบห้าใบ มีอ่อนตอนอ่อนตอนอยู่ผู้ใดอยากได้น้ำแม่ก็บ่ให้
อืม
เออแม่บ่ให้ผู้ใดสิบห้าใบ
ครับ
แม่ก็ได้คือว่า เก้าหนึ่งหาแม่คือว่าเดียวนี่
อ๋อจังใดคุณยายจะค่อยตีเก้าหนึ่งห้า
แม่เป็นเก้าคือว่า
โอ้ผู้เฒ่านี่เป็นเก้า
อืม แม่สิตีเก้าหนึ่งหากับหาหนึ่งหาคือว่าเดียวนี่
เพราะว่าถ้วยสิบห้าใบ
มึง เออหิวอ่อนตอนอยู่นี่
อืมหิวใส่มือเอาเอาใส่ถุงหิวใส่มือบ่ครับ
สันดอก เออหิวอ่อนตอนอยู่ก็ได้
อืม
คือว่า หาหนึ่งหาบ่หรือมันเก้าหนึ่งหามาสั่น
อืม
แม่ก็จะเอาจังสี่ล่ะคือว่า
เป็นศูนย์น้ำก็ได้ดิเนาะ
เออ แล้วแต่
เพราะว่าถ้วยมันปากมันกลมๆเป็นศูนย์หนึ่งห้าก็ได้เก้าหนึ่งห้าก็ได้แต่ว่ากันคุณยายเปลี่ยนผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นแปดเด้
อืม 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 เออเป็นยังไงก็ว่าติ
อ่าแปดหนึ่งห้าก็เป็นได้นะ
อืม ตีไปให้มันถูกต้องอืม
ถ้วยสิบห้าใบ มันก็มีแต่เท่านี้หมองสิตี
อืม
เพราะว่ามีแต่ถ้วยกับคุณยายดิสองอย่าง
อืมมีตอนนี้ <laughs> มีถอนี่บ่มีอีหยังเลย
<laughs>
งวดนี้บ่ บ่หลายมีตอนนี้ล่ะ
มีเท่านี้ความฝันมีเท่านี้
อืม เออนอนเมื่อไหร่ก็มีดไปมีดไปอยู่
บ่ได้ฝันอีกเลยมั้งครับ
บ่ บ่ฝันอีกเลย
อืม
มีมือเดียวนะ
มีมือเดียวฝันก็ฝันสั้นๆจ้อๆ
อืมฝันสั่นๆจ่อๆเอาแขนๆเลยเฮาบาดนี้
<laughs> เฉียนๆเลยคุณยายว่าเอาเฉียนๆเลยของวันนี้ว่าซั่น
เอาแขนๆ เอาแขนๆเลยบาดนี้
แต่ว่าให้ผมตีผมจะตี เป็นเก้าหนึ่งห้าคือคุณยายบอกเนาะ
อืม
เก้าหนึ่งห้าแล้วก็สิตี ศูนย์หนึ่งห้า แล้วก็แปดหนึ่งห้าพร้อม
อืม
เพราะว่าก็กันกันไว้กันอย่างที่
อืม
กันว่าผู้เฒ่าผู้หญิงอาจจะเป็นแปดก็ได้
อืม
หรือเป็นเก้าเลยก็ได้
อืม
บัดที่นี่ก็ศูนย์นี่ก็สิ ปากถ้วยมันกลมๆเนาะ
อืม ยังก็คิดอยู่อันนั้นก็ได้ปาปากสวยมันกบ
ศูนย์หนึ่งห้าก็เป็นได้
อืม
คือจังงั้น
คิดอยู่
หลานฝันเห็นว่าต้มไข่ตะกี้
อืม
ไข่มันกลมๆ
อืม
อ่า มันก็สิเข้ากันอยู่
อืม
ความฝันของคุณยายนี่ก็เพิ่นฝันซ้ำนั่นเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็ติด ติดตามเบิ่งนะครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ซ้ำนั่นล่ะ ฝันแขนๆเลยบาดนี้
อืม เฉียนๆเลยโอ้คุณยายเพิ่นเบิ่งท่าทางแล้วเพิ่นมั่นใจครับเด้อพี่น้องเนี่ย <laughs> มั่นใจครับเพิ่นว่าเฉียนๆ
โอ้ ยงวดบ่หันแม่จะแม่น ขายหน้าคักกันยังวะ
โอ้ยบ่ขายดิคุณยายมันหันเข่าดิเรียกเข่าแต่ว่าคนก็สิไปงมน้ำสองโตผู้หลาย
คน เออคนคนก็เอาว่าเป็นซื่อๆคือว่านั่นน่ะ
ครับ บ่มาเอาบ่บ่เอาสามโตตัดออก
อืมแม่น
คันตัดออกนี่ก็คือเลยนะ
อืม
แต่ว่าก็มีพี่น้อง หลายคนอยู่เพิ่นก็ถืออยู่ดองถือบ่หลายถือห้าบาทสิบบาทเพิ่นว่าโอ้
อืมก็สร้างต่อ
บ่พอสิได้ปั่นคุณยายใส่เอางวดหืน้างวดหน้าเพิ่นว่า
อ ม ให้เพิ่นเอาซะ
อืม ให้โชคดีลูกหลานโชคดีก็ดีใจเนาะคุณยายเนาะ
มันได้หน่อย อืม
ได้เฮ็ดบุญเนาะ
อืม
หาเที่ยวผู้ขาดผู้เขิน
ยังอยากให้ถือต่อ
อืมหาเที่ยวผู้ขาดผู้เขินบ่มีเงินใส่
อืม อยากให้ถืออยากให้ถือยังว่า
ได้ความฝันของคุณยายไปไปโชคดีเพิ่นมีเงินซื้อปลาทูย้อนอยู่เด้ <laughs> เออ
แม่น แม่นอยากให้ถือกันยังว่า
อยากให้โชคดีครับบ่อยากให้โชคดีก็บ่มานั่งเว้าสู่ฟังหรอกเนาะคุณยายเนาะ
แม่นแม่น
เออ อุบไว้แต่ซื้อตะลูกตะหลานในงานนี่ก็ได้
เออ
อันนี้คุณยายเพิ่นก็แบ่งปันนะครับ
อืม
เพิ่นบ่แพงดอก
อีเสียงมันก็ได้มีแปดจังมาคุยเรามีแปดมีห้ามีหนึ่งว่าซั่น
อืม บ่
ของใหญ่เพิ่นมาสอนให้ฟัง
อ๋อ มีแปดมีห้ามีหนึ่ง
อืม ยายแสงนั่งก่อน
อืม ครับ
ว่าสิบแปดสิบห้าเพิ่นละมันว่า
ครับ
เออมันตีใส่กันสามตัวก็บ่จัก้
โอ สามตัวเขาเจ้าสิหมุนออกไปเลยตัดใส่กันไหมเนาะ
คือมันสิเอา อืมมันสิเอาแปดหนึ่งห้าก็บ่จักอีแสงก็ได้
แม่น
ไปจังซี่ล่ะคือ
แต่ว่า
ค่อย
คัน
ค่อยก็ได้ตัวเดียวกับเจ้าละแม่เพิ่นโทรมาบอกกับแม่
โอ้เพิ่นว่า
อืม
โอ้จะได้ออกไปเรียนน้ำเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นมีความฝันจังใดเพิ่นยังค่อยได้ว่าเป็นตีเป็นแปดหนึ่งห้า
อืม อืม อืม
มันไปใกล้กันเท่าที่บัดเนี่ย
อืม
แปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเนาะ
อืมข้อยก็ได้คือกันกับเจ้าละแม่ว่าซั่นว่า
ครับ ถ้าผมตีของคุณยายนี่ผมก็ตีเป็นแปดหนึ่งห้านำเนาะ
อืม
เพราะว่าผู้เฒ่าผู้หญิง อาจจะเป็นแปดก็ได้หรือเป็นเก้าเลยก็ได้
อืม
เก้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้า
เออแม่นั่งไปนั่งมาแม่จะปวดแขนปวดขาเนาะ
นะครับ อ่ะ ปวดขาก็เหยียดออกตัวคุณยายเหยียดออกเหยียดออกอย่าไปคูนไว้แล้วกันปวดละ
ตั้งไปมาก็ปวดขา
ตามสบายตามสบายครับธรรมดาละ
โคตรซัก
แต่ ผู้น้อยๆผู้น้อยนุ่มซุ่มกำมันยังปวดอยู่ดิว่าจังกินข้าวกับว่าเอี่ยมเด้ <laughs> เออ
เป็นหายไปแล้วขี้ได้ครับ
ครับ
ของแม่ใหญ่
ลูกหลานมาเสี่ยวหยังเนาะเว้าสู่ฟังตีย่านบ่ฝันตี
เออเออย่านบ่ฝันก็ยังว่า
ก็จนซื้อเลขท้อง
ฝันคือเก่าล่ะคุณยายคันนั้นเฮาสิมี
อืม
เพราะมันฝันหยังบ่บ่จักนะ
โชค มีดวง
ก็ก็ฝันว่าอั่นพระครูอั่นไปออกไปหาหาข่อยอยู่นะ
อืม
แต่ว่าอั่นเพิ่นขี่รถอั่นสมหวังออกไปหา
อืม
รถสมหวังเลขหยังล่ะ
อ่า ความฝันของยายทองใบ
โอ
ก็เลยมาซื้อเก้าหนึ่งหา
้ บ่คือเข้ากัน
งวดนี้ก็ตีเป็น
แต่ว่ามันเข้ากับของแม่ใหญ่
แปด
เรียกบ่สมหวังที่
หนึ่งห้า
บ่ได้ หมู่ข่อยบ่ทันได้เว้ากันจักเทื่อ
เก้าหนึ่งห้า
บ่ทันมาก็เว้า
อำไว้คือหยังพูดกูก็ได้
ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ
ก็จะอำก็บ่ได้เว้า
เดี๋ยวจดแล้วนะครับบัดที่นี่เสี่ยวพี่น้องเบิ้งนะครับเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้หรือว่าจดไว้นะครับเด้ออันนี้ความฝันของคุณยายทองใบเนาะครับเนาะพี่น้องก็เคยโชคดีกับเพิ่นอยู่
หาสาม
ต้นตำรับสามตัวแตกนะครับอ่า งวดนี้ก็ที่สามตัวแตกนะครับอ่า นี่คือความฝันของเพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เอ่อได้ถือถุงถ้วยนะครับ เอ่อเพิ่นเอาถ้วยใส่ถุง หูหิ้วนะครับถุงก๊อบแก๊บเขาเนี่ยให้คุณยายถือไปมีถ้วยอยู่สิบห้าใบนะครับ คุณยายเพิ่นได้ตีเก้าหนึ่งห้า เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแต่ว่าแอดมินว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงก็เลยลดแต้มลงแต้มหนึ่งเป็นแปดหนึ่งห้านะครับ ศูนย์หนึ่งห้านี่ก็มาจากปากถ้วยนะครับเป็นวงกลม ก็เลยตีว่าเป็นศูนย์หนึ่งห้าน้ำนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ เอาลืมเขียนงวดให้ เอาไม่ค่ะนะ งวด งวดวันที่หนึ่ง มีคอ
ไอ้พูดคือเอาถือใจ
หกห้านะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ้าวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ความฝันของคุณยายทองใบนะครับต้นตำรับสามตัวแตกของเฮา บ่ตามบ่ได้นะครับเพราะว่าคุณยายเพิ่นฝันดีฝันแม่นตลอดนะครับ จอมฝันแม่นแห่ง จังหวัดกาฬสินธุ์คือกันผู้หนึ่งนะครับ คันได้ฝันเราบ่มีพลาดนะครับ งวดนี้ฝันอย่างเดียวฝันเที่ยเดียวฝันคอรอฝันสั้นๆนะครับ พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคุณยายได้เด้อนะครับ มีผู้ตามผู้ติดตามหลายๆผู้ใดอยากกระทำบุญกับคุณยายก็โทรมาหาพ่อเฮงนะครับ เด้อ คุณยายเพิ่นบ่มีดอกบัญชีนะครับผ่านทางช่องของเฮาได้รับรองว่าถึงมือคุณยายร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณยายเพิ่นก็ บ่มีแนวให้นะครับก็มีแต่ความฝันนี่เรามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวเสร็จคุณยายเพิ่นเว้าฝันอีกรอบนึงนะครับ อ่ะเอาคุณยายย้อนความฝันอีกจักรอบเนาะอาเทียผู้เข้ามาทั้งที่หลังผัดอยู่บ่ได้ฟังความฝัน
อืม
คุณยายฝันว่าจังไดก็ครับ
แม่ก็ฝันว่า จักไผเอาถ้วยให้แม่แม่ก็ได้เอารวดบ่ฮู้จักเอาผู้เอาให้
อืมบ้องจากที่มา
เออบ่ฮู้จักที่มา
ครับ
ถือหิ้วอ่อนตอนอยู่ถ้วยสิบห้าใบ
ถ้วยสิบห้าใบ
อืมสิบห้าใบ
อืม
แม่ก็เลยคิดว่าแม่เป็นผู้เฒ่า
อืม
ก็เลยว่าเก้าหนึ่งห้าบ่ ว่าซั่น
ครับ
ว่านี่
ครับ
แม่ก็คิดไปจั่งซี้ล่ะพอให้
อืม
ลูกหลานบ้านเมืองเพิ่นได้ฮู้นำได้นำหาที่เป็นหยังบุญหยังคุณสา
อันเทียเป็นอย่างบุญฮะเทียเป็นโชคลาภเนาะคุณยายเนาะ
ธุเป็นโชคลาภ
สาธุขอให้ความฝันของคุณยายนี่เป็นโชคลาภให้ลูกให้หลานผู้ติดตามรับชมผู้เบิ่งอยู่ในตอนนี้เด้
อืมขอให้เป็น ความจริงเด้ อ
อ
ตาแหงเปียกอีกิอีกิอยู่ <laughs> โพด
<laughs> อันบัดที่นี่คัน เลาะมือเลขสิออกให้ลูกหลานมาถามอีกเด้อเด้อหาเที่ยวฝันอีก
มาโลด
ครับ
มาโลดแม่
หาเที่ยวคุณยายฝันอีกหาเที่ยวลูกหลานไปเสี่ยงเบิ่งแล้วพอสิคุณยายเป็นที่ฝันดีอยู่ทั้งพี่นะนะสร้างความมั่นใจให้กับลูกหลานเนาะคุณยายเนาะ
อืม มาโลดบ่ว่าดอกอืม
ครับ อ่าก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนเด้อคุณยายโรคภัยไข้เจ็บอย่ามากำไกล
สา อืม
ให้ลูกหลานได้มีโชคลาภนำ
อืม
เดี๋ยวสิหาสู้ใส่ดอกเงิน
เป็นแม่ก็ใคร
<laughs>
เป็นยังบุญยังคุณแม่ก็ใคร
ครับผมอาพี่น้องก็อย่าลืมเด้อนะครับผู้อยากทำบุญกับคุณยายก็ติดต่อมาทางแอดมินตามเบอร์โทร อยู่ใต้ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องสุขีสุขังสตังล้นทงล้นไทยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพยันอันตรายโรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียนขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สา ธุ